แซ่บนัวครัวโสรยามาแล้วค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ระบบเสียงของโสรยาขัดข้องเด้อจ้า มีแต่แนวเป็นอุปสรรคเนาะจ้า มื้อนี้เตรียมของออกไปถ่ายคลิปอยู่ทางนอก ก็ฝนตกฮำเนาะจ้า ก็ฟ้าวแล่นกลับมาห้อง พอมาฮอดห้องแล้วแล้ว ใส่ไมค์อิหยังเรียบร้อย ถ่ายคลิปดิบดี พอถ่ายคลิปแล้วแล้ว โสรยามาเปิดคลิปเบิ่ง บัดใดเสียงก็บ่มีเนาะจ้า โอ้ย โสรยาเอ้ย โสรยา เมื่อยนำเจ้าของ แต่ก็ซ่าง จั่งใดโสรยาก็สิสู้ต่อไปเนาะจ้า เมนูที่โสรยาสิเฮ็ดกินมื้อนี้ก็เป็นป่นอีปูนาเด้อจ้า ป่นอีปูนาแซ่บๆ แบบบ้านๆ เฮาเนาะจ้า ใส่น้ำปลาแดก คั่วบักพริกอ่อน ใส่หอมแดงเนาะจ้า กินกับผักกับก็มีผักบุ้งนา ยอดผักอีฮุม แล้วก็ยอดผักดอกแคเด้อจ้า ยอดดอกแคเนาะจ้า บ่แม่นดอกแคเด้อจ้า โสรยาก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะจ้า ไอ้อีปูนาเฮานี่ก็มีแต่โตใหญ่ๆ กล้ามใหญ่ๆ เลยเนาะจ้า ไอ้ปลาก็ได้ปลาวงมา ปลาวงนี่ก็ซื้ออยู่ตลาดเด้อจ้า โสรยาซื้อมา 100 เนาะจ้า ทอดแบบกรอบๆ เลยจ้า กินพอดีกับข้าวล่ะจ้า บ่จืดแล้วก็บ่เค็มเนาะจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ กับโสรยาเด้อจ้า มื้อนี้ก็ผิดคาดอย่างแฮงเนาะจ้า โสรยาก็อุตส่าห์ชาร์จไมค์เรียบร้อย ว่าสิแบบว่าให้เสียงมันชัดเจน แต่ผลปรากฏออกมาก็คือว่าเสียงหายเนาะจ้า เกิดจากอิหยัง สาเหตุอิหยัง โสรยาก็ยังหาบ่ทันได้เนาะจ้า น่าสิเกิดจากไมค์นี่แหละจ้า นี่โสรยาก็ได้ทำการลาวผักบุ้งเนาะจ้า ผักที่มีอยู่นี่ก็มีแต่ผักที่โสรยาเอาไปลวกทั้งหมดเลยเนาะจ้า ลวกมากินกับตำป่นอีปูเนาะจ้า แบบแซ่บๆ เลยจ้า ป่นอีปูนี่ก็สิออกรสชาตินัว นัวแล้วก็มันๆ เนาะจ้า ปูนี่มันคักขนาดเด้อจ้า ปูนา แบบแซ่บๆ เลยจ้า ตำป่นนี่ก็สิได้กลิ่นของอีปูนำเนาะจ้า โสรยาก็เอากระดองออก เอาไอ้ก้ามมันออก เอาขามันออก แล้วก็ตำตำตำเนาะจ้า ตำให้มันแหลกๆ จักหน่อยเนาะจ้า เวลากินมันสิได้ง่ายเนาะจ้า พี่น้อง เมนูนี้ก็เป็นเมนูหายากอีกหนึ่งเมนูเนาะจ้า ถ้าผู้ใดอยู่ไกลบ้าน อยู่ต่างประเทศ ก็สิหากินยากแหน่เนาะจ้า เมนูแบบนี้ก็สิหาได้ตามบ้านนอกเฮาเนาะจ้า ถ้าผู้ใดอยู่เขตปริมณฑลจั่งซี้ก็สิหากินยากแหน่เนาะจ้า ป่นอีปูนาบ้านเฮา เมนูป่น เมนูแจ่วผักนี่โสรยาก็มักเด้อจ้า มักกิน แจ่วผักนี่ก็ต้องกินกับมือเนาะจ้า จั่งมันแซ่บ จั่งมันนัว เบิ่งโสรยากินแบบมีความสุขแบบกรุ้มกริ่มมากเลยกับเมนูนี้ บ่ได้กินดนแล้วเนาะจ้า เบิ่งโสรยาก็กินไปนำ เว้ากับพี่น้องไปนำ บ่ฮู้เนาะจ้าว่าเสียงมันสิขาด มันสิหาย โสรยาก็เสียดายบักอย่างคักเลยจ้า ขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะจ้าที่เข้ามารับชมคลิป มาเป็นกำลังใจให้โสรยาสร้างคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้า นี่โสรยาก็อ้ำข้าวคำบักใหญ่เลยจ้าพี่น้อง เบิ่ง กินไปนำก็ไล่แมงวันไปนำเนาะจ้า กินอยู่ไสก็ตามแต่ แมงวันก็สิตามไปนำเนาะจ้า จั่งว่าแหละ เพิ่นได้กลิ่นปลาแดกเนาะจ้า กลิ่นหอมของปลาแดก ผักบุ้งนานี่ก็เอาไว้หลายมื้อแล้ว มันก็เริ่มเหนียวแล้วเนาะจ้า เริ่มเหนียว เริ่มแก่ ถ้าว่าลวกบ่โดนก็คือสิบ่แม่นดอกเนาะจ้า เพราะปกติแล้วผักบุ้งเขาก็ลวกกันบ่โดนดอกเนาะ มันน่าสิเป็นที่ผักบุ้งมากกว่าที่ว่าโสรยาเอาไว้หลายมื้อแล้วมันแก่เนาะจ้า นี่ที่โสรยากินอยู่นี่ก็เป็นไอ้ยอดผักอีฮุ่มเด้อจ้า โดนๆ จั่งสิหาซื้อได้เทื่อหนึ่งเนาะจ้า ยอดผักอีฮุ่ม เพราะว่าโสรยาบ่ได้อยู่บ้านนอกเฮาเนาะจ้า ถ้าอยู่บ้านนอกเฮาก็สิหาซื้อง่าย บ่ต้องซื้อดอกจ้า ถ้าอยู่บ้านนอกนะ เก็บเอาตามข้างทาง ตามริมรั้ว ตามสวน ก็ได้กินแล้วเนาะจ้า แต่อันนี้โสรยาก็ไปซื้อในร้านผักบ้านๆ เนาะจ้า แต่ก็สิอยู่ไกลจากหม่องโสรยาเฮ็ดงานเนาะจ้า ร้านนี้เขาก็สิขายผักบ้านๆ ขายผักไอ้ดอกแค ขายยอดดอกแค ขายยอดผักอีฮุ่ม ขายผักใบบัวบก ขายหลายๆ อย่างเนาะจ้า ที่เป็นผักบ้านๆ ถ้ามีโอกาสโสรยาก็สิไปซื้ออีกเนาะจ้า แต่ว่ามันก็สิอยู่ไกลหม่องเฮ็ดงานแหน่จักหน่อย ผักบุ้งนี่สามีเพิ่นก็ไปเก็บมาเด้อจ้า เก็บมาได้หลายมื้อแล้วล่ะ มันก็เริ่มแก่แล้วเนาะจ้า นี่โสรยาก็กินไปนำ เว้ากับพี่กับน้องไปนำเนาะจ้า โดยที่บ่ฮู้โตเลยว่าเสียงมันขาดมันหาย ทุกคลิปที่เฮ็ดออกมาก็ตั้งใจนั่นแหละจ้า พี่น้องคิดเบิ่งแต่ว่าโสรยาหอบของไปฮอดแล้วเรียบร้อย ปูสาดตั้งโต๊ะแล้วเรียบร้อย ฝนตกฮำเนาะจ้า โสรยาก็ฟ้าวเก็บฟ้าวแล่นเข้าห้อง ฟ้าวมาตั้งโต๊ะนั่งกิน ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ตอนนี้โสรยาก็กินปลาวงเนาะจ้า ปลาวงนี่เพิ่นถืกกับน้ำลวกผักแหน่ ไอ้ผักที่โสรยาลวกมามันก็สิชื้นๆ แหน่เนาะจ้า พอปลาวงไปถืกแหน่มันก็สิบ่ค่อยกรอบเนาะจ้า กรอบอยู่จ้า แต่มันก็บ่ได้กรอบแฮงคือจั่งเราทอดใหม่ๆ เนาะจ้า เพราะว่ามันโดนความชื้นไปแล้วเนาะจ้า นี่ ตอนนี้โสรยาก็ฮ้าวผักอีหุ่มแล้วเนาะจ้า ผักอีหุ่มนี่ก็สิออกมันๆ เด้อจ้า มันๆ บ่ขม บ่อิหยังเนาะจ้า ก็สิออกมันๆ มากกว่า ถ้าผู้ใดที่บ่เคยกินเนาะจ้า ก็ลองไปกินเบิ่งเด้อจ้า โสรยาว่ามันแซ่บเนาะจ้า นี่ ต้วยป่นอีปูเข้าไป ตามด้วยข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะจ้า มื้อนี้โสรยาเลิกงานมาเลยก็ฟ้าวแล่นเข้าครัวเลยเนาะจ้า ปลาวงนี่คุณชายเพิ่นก็ทอดให้เด้อจ้า เพราะว่าโสรยาย้านบ่ทันเวลาเนาะจ้า เพราะว่าตามจริงน่ะตั้งใจสิพาพี่พาน้องออกไปชมบรรยากาศข้างนอก แต่ว่าไปแล้วตั้งโต๊ะแล้วฝนตกฮำก็เลยได้มานั่งในห้องเนาะจ้า นี่ล่ะ โสรยาให้คุณชายทอดปลาวงแล้วแล้ว โสรยาก็เลยคั่วบักพริก นึ่งอีปู แล้วก็เอามาตำป่นเนาะจ้า จั่งได้ลวกผักทีหลัง ฟ้าวหุงข้าว ย้านข้าวดีดบ่ทันเวลา เบิ่ง ตอนนี้ก็กินกำลังแซ่บ กำลังนัวเนาะจ้า เมนูนี้ก็เป็นเมนูเปลืองข้าวเด้อจ้า ข้าวส่ำนี้หลายสำหรับโสรยาเด้อจ้า เพราะว่าปกติโสรยาสิบ่ค่อยเน้นข้าวเนาะจ้า สิเน้นกับมากกว่า โสรยาเป็นคนกินข้าวบ่ค่อยหลายเนาะจ้า แต่สิเน้นไปทางกับทางผักมากกว่า เป็นคนมักกินผักเนาะจ้า นี่ แจ่วผัก ต้วยป่น แซ่บๆ เลยจ้า เบิ่งคำข้าว โอ้ คำผัก ตามด้วยข้าว ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองไปเฮ็ดกินเด้อจ้า ตำป่นอีปูนา บางคนเพิ่นก็สิเอาปูไปคั่วเนาะจ้า บางคนก็เอาไปนึ่ง ถ้าอยากง่ายๆ ก็เอาปูไปต้มเนาะจ้า รวดเร็วทันใจดีเนาะจ้า นี่ผักที่โสรยาสิแจ่วนี่ก็เป็นยอดดอกแคเด้อจ้า เป็นยอดเป็นใบมันเนาะจ้า ถ้าผู้ใดบ่เคยลองกินก็ไปกินเบิ่งเด้อจ้า ก็บ่มีรสชาติหยังจ้า ก็สิออกแบบคือผัก กินผักธรรมดานี่แหละจ้า แต่ถ้ากินกับตำป่นไปก็สิแซ่บ สินัว สิเข้ากันเนาะจ้า เพราะว่าตำป่นเฮามันก็มีรสชาติอยู่แล้วเนาะจ้า นี่ผักบุ้งนา ผักบุ้งนานี่ก็สิออกแบบว่า ลื่นๆ แหน่จักหน่อย เวลาเคี้ยวไปมันสิออกมื่นๆ แหน่จักหน่อยเนาะจ้า มันบ่ทื่อๆ คือจั่งไอ้ยอดดอกแคเนาะจ้า ยอดดอกแคนี่เคี้ยวไปมันสิทื่อๆ มันสิอันนี้ อันนี้ยอดผักบุ้งนี่เคี้ยวไปมันสิแบบลื่นๆ แบบอันนี้แหน่จักหน่อยเนาะจ้า นี่ ตามด้วยคำข้าว ปกติโสรยากินอยู่บ้าน ไปบ้านจั่งซี้ก็สิ เมนูแรกที่สิให้แม่เฮ็ดก็คือว่าตำป่นลวกผักนี่ล่ะจ้า แล้วก็ไปนั่งกินกับครอบครัวเนาะจ้า กินมือจั่งซี้ล่ะจ้า บรรยากาศแบบบ้านๆ เลยเนาะจ้า โสรยาก็กินไปนำ เว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะจ้า ทุกคลิปที่ถ่ายทอดออกมาก็ถ่ายทอดออกมาด้วยความตั้งใจเนาะจ้า แบบแซ่บๆ เลยเนาะจ้า ผู้ใดเห็นเมนูนี้และอยากกินกับโสรยา โสรยาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ผู้ใดเห็นก็สิอยากนำแหละเนาะจ้า เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ว่าหายากเนาะจ้า ถ้าตามบ้านนอกเราก็ถือว่าหาง่ายอยู่เนาะจ้า แต่หากตามในเมืองกรุงนี่ก็หายากแหน่จักหน่อย กินแบบนี้ก็คึดฮอดบ้านเนาะจ้า โสรยาก็ได้ออกห่างจากบ้านมาตั้งหลายปีแล้วเนาะจ้า แต่ก็กลับซุปีนั่นล่ะจ้า ตอนนี้โสรยาก็แจ่วผักบุ้งเนาะจ้า ผักบุ้งนาบ้านเรา แบบแซ่บๆ เลยเนาะจ้า ตำป่นนี่ก็ถ้วยบักใหญ่เลยเนาะจ้า เบิ่งโสรยาบ่ได้จ้ำเด้อจ้า เป็นป่นคุ้ย โสรยามักคุ้ยเนาะจ้า กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะจ้า ปลาวงนี่ก็กรอบๆ เลยเนาะจ้า โอ้ย ฟินคักขนาดพี่น้อง ผักนี่ที่โสรยาไปซื้อเพิ่นก็ขายบ่แพงดอกเด้อจ้า กำละ 5 บาทเนาะจ้า สามกำ 10 บาท เป็นผักบ้านๆ เราเนาะจ้า นี่ ตอนนี้โสรยาก็กินไอ้ยอดผักอีหุ่มเนาะจ้า แล้วก็คุ้ยกับตำป่นเนาะจ้า ผักติดแข้วเพิ่น จำได้อยู่ตอนที่ว่าเว้าในคลิป บอกพี่บอกน้องอยู่ว่าผักติดแข้ว นี่ ต้วยป่นอ่ำเข้าไป ตามด้วยคำข้าวคำใหญ่ๆ เนาะจ้า แซ่บแซ่บ กินไปนำก็ไล่แมงวันไปนำล่ะจ้า คือจั่งเพื่อนร่วมทีมนี่ล่ะ ไปไสก็สิเห็นแต่แมงวันนี่ล่ะจ้า ก็จั่งว่าแหละเนาะจ้า หน้านี้ก็หน้าฝนนำ แมงวันก็สิหลายแหน่จักหน่อยเนาะจ้า ส่วนห้องโสรยานี่ก็เฮ็ดกับข้าวซุมื้อเนาะจ้า เพิ่นก็สิมาซุมื้อเลยจ้า โสรยาเลิกงานมา เปิดประตูครัวไปก็บ่ทันพ้อดอกจ้า พอโสรยาเฮ็ดกับข้าวเปิดปลาแดก เปิดผ้าอบเท่านั้นล่ะ แมงวันจักมาแต่ทางใด วีวีมาเลยเนาะจ้า ของมักของเราก็คือปลาแดก ของมักของแมงวันก็สิบ่แม่นปลาแดกบ่จ้า โสรยาเปิดยามใดมันก็มายามนั้นเนาะจ้า มักคักอีหลีกับปลาแดกป้าน้อยนี่ สำหรับโสรยาก็ว่ามันหอมแหละจ้าปลาแดก เพราะว่าโสรยากินมาตั้งแต่น้อยน้อยเนาะจ้า อิหยังก็ขาดได้เด้อจ้า แต่ปลาแดกห้ามขาดเด็ดขาด บ่ว่าสิตำป่น ตำแจ่ว ตำบักหุ่ง แกงอ่อม แกงหยังก็โสรยาก็สิใส่แต่ปลาแดกเนาะจ้า ยกเว้นแกงกะทิเท่านั้นล่ะจ้าที่บ่ใส่ปลาแดก นอกนั้นก็ใส่ปลาแดกหมดซุอย่าง แกงแบบบ้านบ้านเราเนาะจ้า ถ้าผู้ใดเป็นคนอีสานอีหลีก็สิรู้จักเนาะจ้า ว่าเวลาเฮ็ดกับข้าวนี่คือขาดปลาแดกบ่ได้เลยเนาะจ้า นอกจากสิเป็นกับข้าวไทยไทยอีหลีเนาะจ้า จั่งสิบ่ใส่ แต่ก็ปลาแดกป้าน้อยนี่โสรยาก็สิเอามาแต่บ้านเนาะจ้า ฝากเพิ่นซื้อแหน่ แม่เฮ็ดให้มาแหน่ แต่ส่วนมากก็สิฝากเพิ่นซื้อแหละจ้า เพราะว่าแม่เลาเฮ็ดให้ก็ เลาก็บ่ค่อยมีเวลาแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวนี้ เลาต้องดูแลหลายอย่าง สำหรับมื้อนี้ป่นอีปูนาก็แซ่บแซ่บเนาะจ้า เบิ่งอีปูนาถ้วยบักใหญ่ก็จนว่าเกือบหมดเนาะจ้า อีปูนาก็มีแต่โตใหญ่ใหญ่ กล้ามใหญ่ใหญ่เลยเนาะจ้า แบบบ้านบ้านเราเลยเนาะจ้า กินกับผักกับผักบุ้ง ยอดอีฮุม แล้วก็ยอดดอกแคเนาะจ้า ข้าวสวยร้อนร้อน เข้ากันคักขนาดเนาะจ้า ถ้าสำหรับคลิปนี้โสรยากินมูมมามหรือว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เนาะจ้าเนาะ ถ้าพี่น้องรับชมจากจังหวัดใด เวลาใดก็คอมเมนต์บอกโสรยาแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้โสรยาก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ